วากิววากิวเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง beta นะครับ เนื่องจากว่าเราเปิดร้านมาประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ย เราได้รับ feedback จากทางลูกค้ามาว่าอยากให้แก้สิ่งเหล่านี้ปัญหาที่หนึ่งครับที่มีคนร้องเรียนเข้ามาคืออยากได้ความหลากหลายของอาหารเพิ่มขึ้น เราก็เลยมี special menu เป็นเมนูที่ไม่ค่อยซ้ำกันแต่ละวันเพิ่มขึ้นมานะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ มันเพิ่มมาเป็นพิเศษเลยก็คือนี่ครับ
หอยนางรมต้องบอกว่าเมนูหอยนางรมเนี่ยเกิดขึ้นจากว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบมากินหอยนางรมกับเครื่องดื่มสีขาวกันและเมนูนี้ก็เกิดขึ้นในเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก่อนในตอนแรกซึ่งมีหอยนางรมที่มาจากญี่ปุ่นเลยซึ่งทางร้านเนี่ยจะเสิร์ฟแบบไม่ปรุงเพิ่มนะครับหอยนางรมเนี่ย บอกกันนะครับว่าต้องกินสดจริงๆและส่วนมากบอกเลยว่ายังเป็นอยู่
ซึ่งทางเชฟก็แนะนำว่ากินได้เลยไม่ต้องซอสอะไร
กินได้เลยครับอยากจะบีบก็มีมะนาวให้คือถ้าเป็นหอยนางรมญี่ปุ่นเนี่ย จะค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็ครีมครับคนญี่ปุ่นก็จะกินกันแบบบางทีแค่ใส่เกลือนิดๆหน่อยๆก็พอเพื่ออยากให้แบบลิ้มรสของตัวเนื้อหอยแล้วก็ความหวานตรงๆไปเลย
อืม
เป็นไง
เต็มปากเต็มคำแต่สดชื่น
สำหรับคนที่ไม่ใช่สายหอยนางรมก็ยังคงเหมือนเดิมถ้าคุณยังข้าวผ่านไม่ได้ยังไม่ต้องมาครับ
ยังมีเมนูอื่นอยู่
ต่อไปครับข้าวผัดกระเทียมมันเนื้อ
อันนี้เป็นเมนูที่แบบถูกใส่เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วถ้ายอดดีก็จะ ให้บรรจุเป็น
ถาวร
เมนูถาวรไปเลย
คือเวลาที่เป็นร้านเนื้อครับเวลาคุณมีเนื้อที่แบบสั่งมาคุณต้องทริมเนื้อที่เป็นส่วนมันๆออกดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่มีของที่ต้องเอาไปทิ้งคุณก็ไปเจียวทำข้าวผัดมันเนื้อซึ่งข้าวผัดมันเนื้อร้านนี้มีความ butter นิดนึงเขาเติมเนยเข้าไปผมว่าเค็มน้อยไปนิดนึงสำหรับร้านอิซากายะคือจริงๆถ้าเป็นร้านอิซากายะที่ต้องการให้คนดื่มมาเยอะเนี่ยมันจะมีโทนเค็มที่ชัดกว่านี้นิดนึงแต่อันนี้ออกแนวแบบร้านอาหารนุ่มๆซะมากกว่าซึ่งอันนี้กินแล้วแบบยังไม่ถึงก็ต้องดื่มถือเป็นเวอร์ชันแรกต่อไปครับเป็นวากิวซาชิมิจากอิวาเตะตัวนี้ทุกคนน่าจะยังไม่เคยกิน
ไม่เคย
ยังครับลองดูเลยครับ
ทากาซังบอกว่าอันนี้คือส่วนอุจิโมโมะนะครับเนี่ยครับทากาซังทำท่านี้
บอกว่าถ้าไม่อร่อยโดนตีนกู
ไม่ใช่ซึ่งเนื้อ part นี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ
อื้อหือแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ไปไหน หาเครื่องดื่มแล้วไปแล้วครับพี่โค้ดผมว่าอันนี้ เอ สี่ ขึ้นไปน้ำมันจะเยอะนิดนึงแต่พอมันเป็นส่วนขามันเลยทำให้มันไม่ละลายหมดมีความเคี้ยวได้นิดๆ
อ้าวถ้าจะให้ผมติผมจะให้ตัดชิ้นเล็กลงกว่านี้
เล็กได้อีก
อืมอืม
คือไม่ใหญ่มากแต่ก็แต่ยังได้อีกนะ
แสดงว่าไอ้คัดชอบ
ครับ
ผมผมชอบนะพอดี
ของเบิ้ล อืมมันน่านะต่อไป Today Special เหมือนกันเป็นเมนูใหม่ก็คือโบนิโต้หรือก็เรียกว่าปลาโอญี่ปุ่นละกันโบนิโต้เนี่ยหน้านี้จะเป็นหน้าที่อร่อยต้องบอกว่าเชฟเนี่ยเวลาเขาไปตลาดเขาก็จะดูว่าเฮ้ย season นี้ ปลาอะไรที่มันอยู่ใน season คุณกินปลาใน season ข้อหนึ่งอร่อยไขมันถูกต้องราคาดีดังนั้นควรทานปลาใน season โบนิโต้ จะไม่พูดว่าอร่อยแต่จะพูดว่า ทำถูกต้องถูกอุณหภูมิจะเลือกของเป็น
เราให้เครดิตกับทากาซังไปเลือกของให้ทุกวันเน้นย้ำนะครับแกไปทุกวันจริงๆเราพยายามบอกว่าไม่ไม่ต้องก็ได้ หาซัพพลายเออร์ได้ไหมแล้วให้เขาส่งมาคือทากะบอกว่าแต่ละวันน่ะ ของดีมันจะไม่เหมือนกัน
จะเอาอะไรกับคนที่สงกรานต์ยังไม่หยุดเลยอะ ทำเปิดร้านได้ไหมสงกรานต์เปิดร้านเถอะ
คนที่แบบ แปดโมงเช้าตื่นมาไปตลาดแล้วอย่างที่บอกว่าแกทำทุกอย่างจริงเมนูใหม่อันนี่คือนี่ฮะ ไก่ทอดข้างนอกเป็นเซมเบ้ซึ่งถามทากะว่าอันเนี้ยไปซื้อยี่ห้อไหนมาเขาบอกเปล่าทำเอง
ขึ้นใหม่หมด
ขึ้นมาเองทำเองหมด
เชฟโอมากาเสะขยัน
ขยันจริงนะครับ
อืม
นะแป้งเป็นไง
เดี๋ยวนะ
เป็นไงรสเซมเบ้ป่ะ
เออ
<laughs> คือมันไม่ใช่เกล็ดขนมปังชุบแป้งทอดมันไม่ใช่แป้งทอดแต่มันเป็นเซมเบ้
เรียนตามตรงเค็มแต่เป็นเค็มแบบเค็มกระตุ้นอะ
เค็มเหมาะกับการดื่มโอ้โหคนไม่ดื่มยังอยากดื่มเลย <laughs> เนื้อไก่อาจจะไม่ได้มีรสหมักอะไรเข้าเนื้อมากแต่ไอตัวแสบอะคือไอที่เคลือบอยู่ข้างนอก
แต่แป้งมันมีรสมากอยู่แล้วรสมันมากพอแล้ว
แป้งจัดจ้าน
ถ้าคุณอยากประหยัดงบคุณสามารถอมไว้ได้รสมันโอเคอยู่
อันนี้อะไรอ่ะ
เนื้อวากิวสับ
คัตเล็ต
ก็คือโคเก้แต่ว่าข้างในเป็นเนื้อ
โอ
โอ้ยไส้ไหล
้ ย เดี๋ยวนะมันคือเนื้อหมดเลยนี่
เหมือนแฮมเบอร์กอ่ะอันเนี้ยเพราะว่ามันเอาแฮมเบอร์กมาชุบแป้งทอด
อืม เออแฮมเบอร์กชุบแป้งทอดก็ได้
อุ้ยตายแล้วตอนนี้ เรียนตรงๆนะครับแขกมาเพียบเลยครับ
เราต้องออกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ่ะอีกเมนูนึงอ่ะ
อูด้งเนื้อสับเผ็ดใส่ไข่ครับอันนี้ผมกินละ
สวัสดีครับสวัสดีครับกราบขอบพระคุณที่มาอุดหนุนกันครับ
สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมโทษทีนะฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับพวกเราไปแล้วครับ
อันนี้เป็นหนึ่งเมนูนะครับที่ได้มีการทดลองแล้วและลูกค้าหลายคนให้เสียงกันเดียวกันว่าดี
เนื้อกับไข่ทำให้มันนวล
อ่ะถ้าถามผมผมให้กลางๆ
เพราะมัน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 มีไข่แดงด้วย
อันนี้ไม่ชอบไข่แดงดิบคลุกเอ้านี่คือเมนูใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกเดือนถ้าเชฟเราเห็นอะไรดีๆอะไรเป็นฤดูอาจจะได้เจอและบางครั้งที่บางทีอาจจะเจอแล้วอาจจะไม่เจออีกแต่ถ้าเป็นเมนูปกติมีหมดเนื้อโคบีฟยังมีแกงกะหรี่ที่พวกคุณชอบแฮมเบอร์ที่คุณรัก
ถ้าเทปนี้ on แล้วเมนูไหนหายไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอดกิน
ตอนนี้เราสละที่นั่งให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ออกมายืนคุยกันข้างหน้าร้านแทนเพื่อเข้าสู่ปัญหาที่สองนะครับนั่นก็คือปัญหาอากาศในร้านคือถ้าใครมาวากิววากิวในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเจอกับหนึ่งปัญหาไม่อะสองปัญหาด้วยหนึ่งคือนั่งนั่งไปแล้วแสบตายิ่งลูกค้าเยอะยิ่งแสบมากเท่านั้น
เพราะว่าออเดอร์เยอะปุ๊บเชฟก็ย่างไปเรื่อยๆพอย่างปุ๊บควันก็ออกมาอยู่ในร้าน
ก็ย่างเนื้อเยอะ อ่า ซึ่งนอกจากแสบตาควันจะติดตามเสื้อผ้าของคุณผมกลับไปบ้านทุกครั้งเวลาเข้าร้านอ่ะเมียจะรู้ว่าอืมไปวากิววากิวมาจริงๆด้วย <laughs> ถ้าวันไหนผมบอกเมียว่าเฮ้ยวันนี้ไปวากิววากิวมาแต่แบบเฮ้ยทำไมไม่มีกลิ่นอันนี้น่าสงสัย
หอมๆมาจากแปลกๆ <laughs> ซึ่งอย่างที่บอกแหละพอการที่แบบย่างเนื้อแล้วพยายามใช้ถ่านที่มีความร้อนสูงแล้วมีแบ่งโซนย่างเบาย่างกลางย่างแรงเนี่ย ควันมันเยอะครับแล้วยังมีของทอดอีกดังนั้นร้านมันเลยเกิดควันที่มันเยอะจึงทำให้แสบตา
ทางร้านเราเองมีเครื่องดูดควันอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้สาไม่ได้ใหญ่พอที่จะดูดควันทั้งหมดออกไปได้
เพราะว่าเดิมทีร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านของโอมากาเสะดังนั้นมันทำแค่แปดคน
สบายสบาย
ค่อยๆทำไปย่างแบบใช้ไฟนิดๆแต่พอเป็นอิซากายะที่ขายถูกลงมาแล้วพยายามเพิ่มจำนวนคนเพื่อมาทดแทนเนี่ยความร้อนก็เลยเยอะเกินไป
ดังนั้นเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วครับเราก็เลยจัดการเปลี่ยน มอเตอร์ดูดควันให้เป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้โหปัญหาจบสักทียังไอ้หนุ่ม <laughs> มันยาวกว่านั้นพอเราเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ขึ้นคราวนี้มันดูดทุกอย่างเว้ยมันดูดควันควันหายเรียบแอร์แม่งออกไปด้วย
แอร์ผลิตลมมาเท่าไหร่ลมมาเท่าไหร่ปุ๊บแม่งดูดไปด้วยหมด
ออกหมด ออกหมดทีนี้ในร้านร้อนปัญหาเปลี่ยนจากที่ลูกค้าบอกว่ามีควันกลิ่นควันติดตัวแม่งกลายเป็นกลิ่นเหงื่อแทน
ร้อน
<laughs> ร้อนไปเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็แก้โดยการอัดแอร์เข้าไปเพิ่ม
เออ
ติดแอร์มันอีกหนึ่งตัวดิวะ
สบายแล้วไอ้ทิศเฮ้ยเฮียแล้วเออ
ไฟแม่งดับ
เพื่อนผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยครับ
อ่า
คือพี่กวง มากินเลยมาประมาณห้าโมงปุ๊บกินกินอยู่ปุ๊บ ไฟดับแกก็บอกเฮียไฟดับทั้งโครงการเหรอหรืออะไรยังไง
เดินออกมานอกร้านสว่างไสว
ไฟดับจริงๆด้วยครับ เราใช้ไฟเกินกำลังเพราะเราติดแอร์เพิ่มไปหนึ่งตัว
ตอนนั้นเนี่ยก็ปรึกษากับทางทีมช่างไฟช่างไฟเขาแนะนำบอกว่าสายไฟที่เราใช้อยู่ตอนนี้เส้นมันเล็กเกินไป
อืม
มันเหมือนแบบโหลดไฟที่มันวิ่งมาเนี่ยมันเยอะเกินไปมันก็เลยแบบเหมือนช็อตหรืออะไรของมันเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นสายขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นสิเราก็เลยอ่ะถ้างั้นช่างเปลี่ยนสายไฟให้ใหญ่ขึ้นครับแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเราไปปรึกษากับทางเจ้าของตึกเขาบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนเป็นไซส์สายไฟที่ใหญ่ขึ้นคุณเปลี่ยนได้แต่ว่าเวลาส่งคืนห้องนี้ถ้าคุณเลิกกิจการอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเปลี่ยนกลับเป็นสายไฟเล็กให้เราด้วยซึ่งเราก็ทำตามทางที่โครงการบอกโดยการไม่เปลี่ยน
อืม การ
เราก็เลยหาทางออกอื่นโดยการไปขอจ้ำไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งสายแล้วก็วิ่งเข้ามาเพื่อเซิร์ฟเจ้าแอร์ตัวใหม่ที่เราติดเข้าไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้แอร์เต็มร้านแล้วนะกลับมาเย็นแล้ว
แล้วก็กลิ่นเบาบางแล้วก็เมื่อกี้เรานั่ง test ไปแล้วไม่แสบตาแล้ววันก่อนนี่ใครมาร้านเรานะครับ
วันก่อนเนื้อเนื้อมาครับ
อืม
กลับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่แวะมาเยี่ยมนะฮะ
ขอบคุณมากครับ แล้วเขาชื่นชมเมนูอยู่สองเมนูแรกหนึ่งก็คือข้าวแกงกะหรี่กับแฮมเบอร์
รวมกันนะอันนี้รวมกัน
รวมกันโดยที่เขาอะบอกว่าสองเมนูนี้คนกินด้วยกันอย่างมากวันนั้นมาสามคนมีวูดดี้มีจินแล้วก็มีพี่เบนสามคนสั่งแกงกะหรี่คนละสองชามแฮมเบอร์กอีกคนละก้อนทุกคนอย่างเงี้ย
อ่า
พี่โตเปิดร้านแยกเลยเลยนะ <laughs> แต่ความภูมิใจของผมเกิดขึ้นหลังจากนั้นวันนั้นนะผมแนะนำให้เขาทานเนื้อเย็นไปปรากฏว่าผ่านไปอ่ะอีกสามวันผมไปบ้านเนื้อเนื้อเพื่อไปชิม
ไอเนื้อที่เขาย่างให้ดูที่ถ่ายมาเออ
เมนู ที่เขาย่าง แล้วพี่เบนบอกว่าเฮ้ยพี่ รสชาติของเนื้อเย็นกับซอสอ่ะยังติดอยู่ที่ลิ้นผมเลย
อ่าซอสเยล่ลี่ยู
นี
ต้องเรียกว่าพอพูดว่าโคบีฟปั๊บมันจะนึกออกว่าอ่ารสชาติประมาณนี้
ซุ
ความอูมามิประมาณนี้ไขมันที่มันแบบ
ไอเจลลี่อ่ะไอเจลลี่อ่ะอ่า
เจลลี่อย่างนั้นเขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูที่แบบยังติดอยู่ในใจผมพอกินผ่านไปเขาจำเมนูนี้ได้แบบตลอดเลย
วันนี้เพิ่งประชุมกับเชฟทากะว่าเราสามารถทำ Delivery ได้ไหมเชฟทากะบอกว่า cold beef อาจจะยากต้องปรับเยอะเพราะว่าไอตัวเจลลี่ที่เป็นหัวใจของมันอะถ้า Delivery ปั๊บมันจะละลายตอนแรกอะผมบอกว่าถ้างั้นเวลาส่งก็เอาเจลลี่แยกออกมาเป็นถุงเล็กๆได้ไหมครับอะไรเงี้ยเชฟบอกว่าไม่ได้อยู่ดีถึงจะแยกเป็นถุงเล็กๆออกมาแล้ววางไว้ข้างๆกับตัวตัวตัวอย่างอื่นที่อยู่ในในกล่องของ Delivery อะมันก็ละลายได้เหมือนกัน
เออดังนั้นอาจจะต้องไปพัฒนาซอสที่เหลวไปเลยแบบใหม่ ที่ให้ความอร่อยอีกแบบหนึ่งซึ่งอันที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยคือเสือร้องไห้กำลังคิดอยู่ครับว่าเราอาจจะทำแกงกะหรี่แบบ take away แฮมเบอร์ของเราแบบ take away เพื่อที่แบบบางคนอยู่ออฟฟิศอะนึกออกไหมเฮ้ยอยากลองทานมื้อเที่ยงราคาแบบโอเคไม่ต้องออกจากออฟฟิศตัวเองมาทานเรากำลัง work กันอยู่นะครับอยากให้เกิดได้จริงๆ
ใครที่เคยกินแกงกะหรี่ของทางร้านวากิววากิวมาพิมพ์เชียร์หน่อยนะครับอยากให้ไปส่งหรือยังไงเงี้ยลองแนะนำกันมาได้นะฮะ
อยากจะบอกว่าร้านเนี่ยเราอยู่ในที่สุขุมวิทซอย สี่สิบเจ็ด ดังนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราจะทำจริงๆเนี่ยผมว่าคนที่สามารถสั่งได้น่าจะอยู่ในย่านแบบสยามพระโขนงเพชรบุรีตัดใหม่หรือพระรามสี่เนี่ยผมว่าวงนี้อาจจะมีโอกาสได้สาทรก็จะเริ่มเถิบไปหน่อยนึงลองพิมพ์กันดูนะครับว่าใครอยากให้เราทำ
อีกอย่างหนึ่งที่เราได้รับการร้องขอมานะครับก็คือว่า อาหารอิซากายะร้านเราเนี่ยมันเข้ากับเครื่องดื่มมีฟองแบบสดๆอย่างหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้เราไม่มีนะครับแต่ตอนนี้เรามีแล้ว
ทางร้านนะครับมีอยู่สามไซส์นะครับสำหรับไซส์เล็กไซส์กลางและไซส์ใหญ่ซึ่งตอนแรกมันมีปัญหาครับว่าที่มันไม่มีของสดเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอซึ่งมันไม่สามารถมีได้เพราะว่าเครื่องดื่มเนี่ยต้องใช้ นอกจากพื้นที่แล้วเนี่ยเขาใช้กำลังไฟด้วยมันมีผลพวงจากตอนนั้นมาอีกว่าทำไมถึงแบบเรื่องไฟดับจากตอนนั้นอะไรเงี้ยจนตอนนี้พอเราแบบเคลียร์พื้นที่ได้ตอนแรกดีไซน์อยู่หลายที่
ว่าจะวางตรงไหน
ใช่เพราะว่ามันกินพื้นที่ใช่ไหมพี่ตอนแรกกะจะวางตรงเคาน์เตอร์เลย
ใช่
อ่าจนตอนนี้ปรับไปปรับมาก็ขยับขยายจนได้ที่ลงและเชิญคนที่ต้องการของสด
อีกเรื่องหนึ่งที่ทางคุณลูกค้าขอมาก็คือว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างปัจจุบันนี้เรามีแจกฟรีนะครับซูชิวากิวครับซึ่งอันเนี้ยวิธีการจะรับของฟรีได้เนี่ยคือคุณรีวิวร้านลง Google Map ครับจะกี่ดาวก็แล้วแต่ความกรุณาของทุกท่านนะครับ
หรือว่าจะไปรีวิวที่ Facebook Page ของวากิววากิวก็ได้
รับทันทีวากิววากิว
หนึ่งชิ้นครับมูลค่าหกสิบมากันห้าคนได้ห้าคำนะ
เอ
เออ
อมาห้าสิบคน
ห้าสิบคำ
ห้าร้อยคน โอ้โห
เชฟปันเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกบั๊กของร้านนี้ให้ช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยคุณสามารถ walk in มาได้เลยเพราะว่าคนจะไม่ค่อยเยอะเนื่องจากที่นี่ในตอนนี้นะช่วงที่คนเยอะคือประมาณหกโมงเย็นถึงสามทุ่มครับหลังจากสามทุ่มเนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะแล้วเวลาคุณเข้ามาสบายมากซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมากร้านอิซากายะแต่ สามทุ่มไม่ค่อยมีคนเชิญชวนนะครับหรือคุณอยากให้มีโปรโมชั่นไหนในช่วงหลังสามทุ่มที่จะทำให้ดูเป็นร้านอิซากายะมากขึ้นก็ช่วยแนะนำ
ร้องเกะ
ถ้างั้นเปิดโหวตตอนนี้ครับสมมุติว่าถ้ามีคาราโอเกะในร้านเรานะแล้วมันมีคนอื่นที่ขึ้นไปร้องอ่ะมันโอเคป่าวะคืออย่างเราเป็นนักดนตรีบางทีเราจะแบบอืมร้องเพี้ยนต่ำ <laughs> ร้องเพี้ยนสูง
ยังไงคอมเมนต์กันมานะครับ ไปคนละอันอย่าแย่งกันคนละอันคนละอัน
ถึงจุดที่เรามาร้านตัวเองแล้วสั่งโคบีฟ
มาขอถ่ายรูปหน่อย
คนละที่แล้วเหรอใครกันหนอในสี่คนนี้เวลาโคบีฟมาชอบแย่งกินก่อนคนอื่นจนหมด
ทั้งๆที่เป็นคนบอกให้ตัดออกด้วยนะ ไม่เงย
จะได้นะเมนูนี้ Delivery ไม่ได้
ถ้าคุณเป็นคนรักเนื้อแล้วคุณแบบกินเนื้อมาถึงระดับ advance แล้วนะอยากให้ลองเปิดใจกินไอตัวโคบีฟจริงๆกลิ่นของเนื้อกับความเข้มข้นน้ำมันมันเหมาะเป็นออเดิร์ฟที่จะดื่มกับเครื่องดื่มมากๆ
อีกหนึ่งปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนมาครับจากผู้ไม่ ประสงค์ออกนาม
ครับ
ว่าดิม Tattoo Colour นะครับบอกว่าอาหารบางอันนะพี่พี่เพิ่มปริมาณมันได้เปล่าเพราะวันนั้นน่ะ Tattoo Colour มากินพร้อมกันทั้งวงแล้วก็เหมือนแบบเอ้ย กินกินอ่ะหมดแล้วโดยเฉพาะ
แกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่
ซึ่งทางเชฟเองนะครับก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเป็นร้านอิซากายะอยากให้ทานหลายๆอย่างแต่ก็มีบางคนอย่างเช่นวง Tattoo Color ที่มาถึงกูอยากกินข้าวมาเพื่อกินข้าวจริงๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยร้านเราก็จะมีตัวแกงกะหรี่เนี่ยราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเป็นไซส์เล็กสุดทางเชฟก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยลองบวกมาเป็นนี่ไหมสองร้อยยี่สิบเก้าบาทก็จะเป็นใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับและตอนนี้เราก็เลย test มาดูวันนี้ ที่ยังไม่มีราคาเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกเพิ่มแกงแบบโอ้โหเกือบจะล้นละข้าวแบบพูนๆเลยก็เลยอยากถามทุกคนว่าอยากให้มีเป็นไซส์เล็กๆกินได้หลายอย่างแบบร้านอิซากายะที่เป็นธีมของร้านนี้หรืออยากได้เยอะขึ้นมาหน่อยหรืออยากได้เยอะจัดๆเลยคุณแบบผมมากินข้าวยังไงช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยจริงๆแล้วอยากให้กินแกงกะหรี่ตอนจบนะครับมันเป็นอาหารที่เข้มข้นปิดสบายอ่ะอย่าเพิ่งสั่งจานแรกเดี๋ยวจะไม่ได้ชิมหลายๆอย่าง
แต่ผมว่าไซส์นี้กำลังดีนะ
กลางนะมีเรื่องหนึ่งที่ staff เราบอกมาล่าสุดคือตั้งแต่เข้าช่วงหน้าฝนนะ
ครับ
มีลูกค้าหลายท่านจองเข้ามาแล้ว cancel ซึ่งเราไม่รู้หรอกจริงๆว่า cancel เพราะอะไรแต่ว่าถ้าสำหรับท่านที่ขับรถมาครับ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันจะมีที่จอดหรือเปล่ามันต้องเดินจากที่จอดรถมาตากฝนมาร้านหรือเปล่า
เออเออเออ
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
อาคารที่นี่นะครับคือโครงการที่นี่มีที่จอดรถใต้ดินซึ่งเมื่อคุณเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถขึ้นมาที่ร้านได้เลยโดยที่ไม่เปียกฝนผมพูดถึงเรื่องห้องน้ำเลยด้วยก็แล้วกันห้องน้ำที่นี่ติดแอร์นะครับดีมากสะอาดผมว่า facility ที่นี่ดีเลย
แต่ถ้าท่านแบบเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าอาจจะมีช่วงที่เปียกจากรถไฟฟ้าเดินมาที่ตึกนี้อันนี้ต้องยอมรับความจริง
อ่ะ
ก็ยังไงฝากร้านนะครับวากิววากิวนะครับที่เรนฮิลนะครับวิจารณ์ได้เลยครับตำหนิได้ชมได้เอาเต็มที่ได้เลย
ฝากลองชิมเมนูใหม่ๆด้วยนะครับว่าชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนเพื่อที่ทางเชฟจะได้แบบเอาเข้าเมนูหลักเลย
แล้วก็คอมเมนต์กันเนาะว่าอยากให้แบบมี Delivery ไหมเผื่อเราลองเปิดแบบเล็กๆวันละแบบสิบที่ก่อนยี่สิบที่ก่อนถ้าใครสนใจลองพิมพ์คอมเมนต์เนาะ
มีใครเอาโควิดเพิ่มบ้างครับ